โปรแกรม Net PAMA ค่ะ โปรแกรม Net PAMA ก็เป็นโปรแกรมการปรับพฤติกรรมเชิงบวกรูปแบบออนไลน์ค่ะ พัฒนาโดยศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญวิทย์พรนพดลและทีมจิตเวชเด็กและวัยรุ่นคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ซึ่งจุดตั้งต้นของโปรแกรม Net PAMA เนี่ยค่ะเริ่มจาก PMT หรือ Parent Management Training ก็คือห้องเรียนการปรับพฤติกรรมที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชเนี่ยดำเนินงานมาอย่างยาวนานค่ะ อาจารย์ชาญวิทย์ก็ได้ปรับรูปแบบเป็น internet base ค่ะ ก็ทำหลักสูตรการเรียนออนไลน์ที่สำคัญก็คือเรียนฟรีค่ะ ค่ะในโปรแกรม Net PAMA เนี่ยก็จะมีทั้งแบบคอร์สเร่งรัดค่ะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยสามารถเลือกพฤติกรรมของลูกที่หนักใจ แล้วก็ระบบก็จะประมวลผลและเลือกคลิปที่เหมาะกับท่านนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะก็เป็นคอร์สจัดเต็ม คอร์สจัดเต็มเนี่ยก็จะประกอบด้วยเนื้อหา 6 บทค่ะ ได้แก่เรื่องของปัจจัยพื้นฐานในการปรับพฤติกรรมเด็ก เรื่องของทักษะพื้นฐานในการสื่อสาร เทคนิคการชม การให้รางวัล การลงโทษ และการทำตารางให้คะแนนค่ะ ก็เหมาะสำหรับผู้ปกครองเด็กวัยเรียนนะคะ อายุ 6-12 ปี ซึ่งสามารถลงทะเบียนในเว็บไซต์และเรียนได้เลยทุกที่ทุกเวลาค่ะนอกจากนั้นสิ่งที่ Net PAMA ทำก็ตอนนี้ Net PAMA กำลังเปิดห้องเรียน Net PAMA ค่ะในชุมชนหรือว่า Net PAMA Classroom ซึ่งก็จะใช้เนื้อหาในโปรแกรม Net PAMA เพื่อเข้าถึงกลุ่มผู้ปกครองในชุมชนค่ะก็สามารถติดตามได้ทางช่องทางเพจแล้วก็เว็บไซต์ Net PAMA ค่ะ